ไม่สลด กราดยิงเสร็จถ่ายรูปอวดกลุ่มเพื่อน เปิด ห้า ข้อหาเด็กอายุ สิบสี่ ปี หลังก่อเหตุยิงในห้างพารากอน หนักถึงขั้นพ่อแม่โดนด้วย ความคืบหน้าในคดีที่เยาวชนอายุ สิบสี่ ปี ก่อเหตุในห้างสรรพสินค้า เบื้องต้นได้ดำเนินคดีกับเยาวชนรายดังกล่าวทั้งหมด ห้า ข้อหา ได้แก่ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พยายามฆ่า มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้าน ทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต และยิงปืนในที่สาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนข้อหาอื่นๆ ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาพยานหลักฐานเพิ่มเติม รวมถึงอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าผู้ปกครองจะเข้าข่ายมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยหรือไม่ จากกรณีเกิดเหตุเสียงคล้ายปืนในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณใกล้กับช็อปร้านกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดัง บริเวณชั้น เอ็ม ของห้างดังกล่าว โดยช่วงที่เกิดเหตุมีดังขึ้นหลายครั้ง ทำให้ประชาชนที่เดินอยู่ภายในห้างต่างวิ่งหนีกันอลหม่าน ต่อมามีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้แล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่ โดยมีรายงานว่าผู้ต้องหามีอายุเพียง สิบสี่ ปี ขณะที่มีรายงานแจ้งว่าสาเหตุที่เด็กอายุ สิบสี่ ปีก่อเหตุนั้น เนื่องจากเกิดจากอาการหูแว่ว มีคนสั่งให้ทำ จึงก่อเหตุกราดยิงดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบบ้านที่พักอาศัย รีบสืบค้นประวัติย้อนหลัง เบื้องต้นทราบว่ามีประวัติพบว่าเป็นเด็กติดเกม ส่วนประวัติอาการทางจิตอยู่ระหว่างตรวจสอบ ขณะที่มีรายงานแจ้งว่าสาเหตุที่เด็กอายุ สิบสี่ นั้นก่อเหตุ เนื่องจากเกิดอาการหูแว่ว มีคนสั่งให้ทำ จึงก่อเหตุกราดยิงดังกล่าว